สวัสดีครับพี่น้องสู้ทุกคนครับอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official นะครับผมโอ้รถปีนี้ไหมครับอลังการแฮงครับพี่น้องเบิ่งโอ้ยป้าดโถพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่พี่น้องมาเบิ่งนี่มีเจ้าจอ แอล อี ดี แบบพี่น้องจ้างงามเลยครับโอ้คุณน่ะพี่น้องเห็นปะปัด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 เฮ้ยพี่น้องรถอีหยังบุ้ยนี่ปาดมาหอดพอดีครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งทีมงานทุกทุกท่านนะครับผมอันนี้ไฟครับพี่น้องโอ้สวัสดีครับ
เชื่อมเสียบได้ปะ
อันนี้อันนี้สุดยังครับ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สุดไฟเห็นป่ะครับ
นั่นครับไฟครับ
สุดไฟเนาะอ๋อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ตั้งระบบไฟ
อ๋อพี่น้องไฟนี่แบบนี้เขาเอิ้นไฟหยังไฟผ้าบ่
ไฟผ้า
ไฟผ้าโอ้ไฟนะครับผมพี่น้องป๊าดกำลังสิลงครับอลังการแฮงครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่โง่สวัสดีค่ะถ่ายคลิปแล้ว
สวัสดีครับ อลังการแฮงเนาะพี่เนี่ยเนาะ
ลำเพลิน Official
ฝากกำเลยนะครับฝากกำเลย
นี่กดติดตามช่องน้องนำนะคะ เจ้ามากความสามารถ
ไปบ้านปลาบ่ได้ไปบ่
ทีมงานทุกๆท่านนะครับผมโอ้ร่วมมือกันแฮงครับพี่น้องมึงอ่าตัวบ่ว่าสิเป็นไฟประดับนะครับผมพี่น้องครับอลังการแฮงครับปีนี้ครับผมเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอ่าตัวขนาดเลยครับ <coughs> ไม่ใช่นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับโอ้ยอยากอยากอยากกินสมยังเลยครับ
ฝากช่องไว้ด้วยพี่น้องครับช้างจักรพันธ์และวัน Official นะครับ ตอนนี้
ทางลูก
น่าจะโดนปิดกั้น
โอ้นี่ครับผมพี่น้อง
เพราะว่าอัพแค่มือละสองคลิปพี่น้อง
ผู้สนับสนุนครับผมสมโอที
เด้อค่ะเพราะว่าช่องช่องโมมี
หลายช่องแห้ง
พี่น้อง
หลายช่องโดนปิด
ขอให้ครบแสนนะคะใกล้ครบแสนแล้วนะคะ
ยายผู้ติดตามแปดหมื่นกว่าแต่ยอดวิวสามร้อยอ่ะงงไหมล่ะ
ติดตามด้วยนะครับ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้สำนี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับ